สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปขายของขายรถแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นคลิปที่ผมนะครับจะพามาดู หลังจากที่เราได้รับรถมานะครับ ก่อนจะวางจำหน่ายหน้าร้านและทางออนไลน์ เรามีการจัดการยังไงบ้างทำไม รถของที่บริษัทเพชรยนต์ ถึงน่าใช้น่าขับกว่ารถมือสองของเต็นท์ทั่วไป พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่างเมื่อวานนี้นะครับ เรามีรถเข้าใหม่ครับ ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เข้ามาหลายคันเลย วันนี้ครับผมจะพามาดูนะครับ สักสองสามคันนะครับ อย่างคันนี้ครับเป็นรถ Toyota Fortuner นะครับ สีขาวครับ คันนี้ก็หลังจากที่เราได้รับมาเนี่ย สภาพมันเดิมมันเดิมยังไง มันน่าใช้ยังไง ผมพามาดูนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพดีนะครับ เจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีมากเลยนะครับ คันนี้ อาจจะมีร่องรอยนะครับ ตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ รอยเลอะรอยน้ำฝนนะครับ ประมาณนี้ครับ ทางด้านล่างนะครับ แต่รับประกันว่าเป็นสภาพเดิมๆแน่นอนครับ ล้อ ที อาร์ ดี ครับ นี่ครับ มีรอยเห็นไหมครับ มีรอยคันนี้ครับ หลังจากที่เราไปรับมานี่ มีรอยถลอกนะครับ กันชนหลังบุบครับ มีรอยพลาสติกอะไรแบบนี้ครับ รอยถลอก รอยขนแมวนะครับ ปกติทั่วๆไปครับของรถบ้านที่ใช้งานนะครับ นี่ครับ มีรอยสติกเกอร์นะครับ โรงเรียนนายร้อยครับ ทั่วๆไปก็จะมีรอยปกติตามการใช้งานนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ สำหรับคันนี้นะครับ ภายนอกก็มีรอยถลอก มีรอยขนแมวตามการใช้งานปกติ แต่ภายในผมว่า ใหม่มากเลยครับคันนี้มี ตัวยางขอบประตูนะครับ ยางรีดน้ำฝนนี่สภาพดีมากๆเลย ลำโพง เจ บี แอล นะครับ ก็ยังมี นี่ครับ สภาพภายในนี่ผมรู้สึกว่า ใหม่มากๆเลยครับ ดีกว่าข้างนอกเยอะเลย นี่ครับ เกียร์อะไรสภาพปกติเลยนะครับ คันนี้เพิ่งรับมาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปปรับสภาพ อ่า สำหรับสายที่ เบลนะครับ ยังมีจากเจ้าของเดิมอยู่เลยครับ เบาะคันนี้นะครับ สภาพถือว่าใหม่มากๆเลยนะครับ เดิมๆเลย สำหรับทางด้านท้ายครับ อ่า ตัวระบบไฟฟ้านะครับยังใช้งานได้ปกติ ครับ ข้างในก็มีรอยฝุ่นรอยอะไรครับเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาภายในดีมากๆเลยนะครับ จะมีรอยฝุ่นรอยเลอะบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ สภาพเดิมๆนะครับเพราะว่ารถของบริษัทเพชรยนต์นะครับเรามีทีมงานนะครับเช็คประวัติรถก่อน รถทุกคันที่เรานำมาขายนะครับต้องไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยเจอน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ไม่เคยยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือทำสีใหม่แน่นอนนะครับ ตัวนี้ภายในเครื่องสภาพดีมากๆนะครับมีร่องรอยนะครับฝุ่น รอยถลอกเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานปกติทั่วๆไปนะครับ ด้วยความเป็นมืออาชีพนะครับกว่า ยี่สิบสาม ปีครับ ในการ ซื้อขายรถมือสองนะครับทำให้ลูกค้านะครับสามารถไว้ใจได้ว่าเรา ไม่เหมือนกับเต็นท์อื่นทั่วๆไปแน่นอนนะครับที่ ซื้อรถมาเขาแค่เอาเข้าคาแคร์ครับแล้วเขาก็มาขายลูกค้าขายตามสภาพ แต่ของเรานะครับมีการปรับสภาพก่อนที่เห็นคลิปก่อนๆนะครับที่มันใหม่เนี่ยก็คือเราปรับสภาพแล้วนะครับจากรถที่นำเข้ามาใหม่นะครับ ลูกค้าจะได้ feel ซื้อรถมือสองแต่ได้ feel ภายนอกนะครับแล้วก็ภายในนะครับ ทั้งตัวภายในห้องโดยสารนะครับภายในตัวหน้าเครื่องนะครับ feel รถป้ายแดงเลย เนี่ยครับสาเหตุที่เราแตกต่างนะครับจากที่อื่นนะครับลูกค้านะครับได้รับรถมือสอง ที่เราเช็คสภาพให้แล้วนะครับเราตรวจสอบประวัติให้แล้วเรามาทำการปรับสภาพนะครับให้มันดูน่าใช้นะครับ เข้าไปนั่งดู feel แบบรถใหม่นะครับตัวเครื่องยนต์เราเช็คเรา test นะครับ เราเช็คระบบไฟฟ้านะครับเราเช็คตัวเกี่ยวกับเรื่องของยางนะครับยางไม่พร้อมเราเปลี่ยนยางให้นะครับ ตัวพวกสายไฟนะครับระบบระบบไฟฟ้าทุกอย่างเราถอดเช็คให้ลูกค้าหมดนะครับเพื่อความไว้ใจนะครับแล้วก็ เป็นการรับประกันครับว่าจากประสบการณ์ ยี่สิบสาม ปีของบริษัทเพชรยนต์นะครับเราคัดรถมือสองเกรด A ถึงมือลูกค้าอย่างเดียวเท่านั้นครับ พามาดูห้องเครื่องนะครับสำหรับรถบ้านที่เราเพิ่งไปรับมานะครับ ก็จะเป็นสภาพตามการใช้งานนะครับ แต่เรานำมาทำสปาเครื่องให้นะครับ ให้เครื่องดูน่าใช้นะครับดูใหม่ ใกล้เคียงรถป้ายแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็น Mazda สามนะครับเครื่อง สองพัน Skyactiv นี่ครับมีทีมงานครับมารับรถ ไปปรับสภาพนะครับ เราถ่ายให้ดูกันเร็วๆเลยนะครับอันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอีกคันที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับ รถ Toyota Fortuner นะครับ รถเด็กเมืองจันทร์คันนี้นะครับ นี่ครับสภาพเดิมๆนะครับเรา เราเอาให้เห็นเลยครับก่อนที่เราจะนำไปปรับสภาพนะครับนี้ก็มีรอยถลอกนะครับ ทั่วๆไปนะครับตัวไฟ อันนี้ลูกค้าน่าจะติดมาเองนะครับ ด้านข้างนะครับ ต่อไปครับเรามาโซนปรับสภาพกันบ้างนะครับ จากที่ตะกี้นะครับ เป็นรถโซนจอดรอปรับสภาพนะครับ อันนี้ครับพวกพี่ช่างนะครับเขากำลังทำงานกันอยู่นะครับ ถ่ายตัวอย่างให้ดูครับอย่างคันนี้ครับรถ Toyota Altis สีดำนะครับ หลังจากเข้ามาใหม่นะครับ เรามีการปรับสภาพยังไงบ้างนะครับ อันนี้ครับเราถอดเบาะนะครับ เบาะหน้านะครับ เราถอดไปทำสปาเบาะให้นะครับ สภาพนะครับ feel ลูกค้าจะเหมือนเบาะใหม่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเบาะสภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน เราเปลี่ยนหนังให้ใหม่นะครับ คันนี้นะครับก็ได้รับการเช็คระบบไฟนะครับ เดินระบบไฟใหม่ทั้งคันนะครับ ตรวจสอบครับว่าระบบไฟทุกส่วนนะครับ ทุกจุดใช้งานได้ปกติครับ สำหรับตัวล้อนะครับ ตัวช่วงล่างนะครับ เราถอดล้อถอดยางนะครับทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับ ได้ feel ซื้อรถมือสองแต่เป็น feel ป้ายแดงเลยนะครับ หลังจากปรับสภาพแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ในโซนรถพร้อมขายนะครับ แบบที่ลูกค้าเห็นนะครับ ที่ผมเอาไปรีวิวนะครับ ลงโพสต์ขายตามออนไลน์นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโซนรถพร้อมขายทั้งหมดนะครับ สต็อกเรามีมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับ เรามีทีมงานที่เป็นมืออาชีพนะครับ ด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับ รถทุกคันก่อนที่เรานำมาขายนะครับ เราทำการตรวจเช็คทั้งหมดนะครับ ถอดเบาะซักนะครับ ถอดล้อขัดนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับ ได้ feel ซื้อรถมือสอง แต่ได้เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ อันนี้ผมพามาดูเบื้องหลังเลยนะครับสำหรับก่อนที่เราจะนำรถมาจำหน่ายนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอเค นี่แหละครับก็เป็นสาเหตุครับที่ทำไมรถของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ถึงได้รับความไว้ใจเชื่อใจจากลูกค้ามามากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับ มันน่าใช้กว่าเต็นท์ทั่วไปจริงๆครับ หากท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ทางข้อความนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ไลน์ ไอ ดี เป็กหนึ่งห้าสองนะครับ พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทรศัพท์นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ